อีกคนที่ต้องร่วมยินดีครับเจนนี่ชยิสรา นี่จบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับผมหลักสูตร 5 ปีพอดีเป๊ะเลย
ค่ะ
คนนี้เขาเรียนตรงสายที่บอกว่าตรงสายเพราะอะไรเพราะว่าที่บ้านของเจนนี่เนี่ยทำอสังหาอยู่แล้วรถมากจริงๆนะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาจากหาดใหญ่เลยทีเดียว
คืออะไรคืออะไร อ๋อ ค่ะ
หนุ่มแทนไทยตะวันก็มาร่วมยินดีนะครับบอกเลยว่าบรรยากาศน่ารักมากๆครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ บัณฑิตจบใหม่นะครับผมมาปรบมือ
ใหม่
จบจากคณะอะไรครับ
สถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
สถาปัตยกรรม เดี๋ยวคอยดูนะฮะผลงานตึกใหม่ของช่อง7ก็อาจจะเป็นน้องออกแบบนะฮะ
อุ้ย
<laughs> ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
คนเดิมออกแบบดีแล้วค่ะ
ที่แทนมาวันนี้ก็เพราะว่า
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่แทนประกวดเนี่ยคือแทนเพิ่งรู้ว่าพี่เจนนี่อ่ะเขาเรียนที่ม.รังสิต แทนก็เรียนอยู่โรงเรียนสาธิตม.รังสิตช่วงนั้นยังเด็กอยู่ใช่
เราเรียนอยู่ใกล้กัน
ก็เลยแบบว่าอ้าวพี่เจนนี่อยู่นี่โอเคแทนบอกว่าพี่เจนนี่รอก่อนนะเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวแทนมาหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องบอกว่าให้รอก่อนให้จบพร้อมน้องน้องบอกอีก8
<laughs> แต่ตอนนี้
ปีน้องจะจบ
ใช้คุ้มโควต้า
หนูน่าจะรอไม่ไหวนะพี่เอสใช่ขอล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็รีบๆตามมานะก็ขอบคุณพี่เอสนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องแทนมากๆเลยที่มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ
พี่ขอจบไปก่อนดีกว่า ครับ
ในแง่ของเป็นพ่อแม่นี่ก็คือว่าผมก็บอกเขาว่าเมื่อกี้ตอนถ่ายรูปก็บอกว่าวันนี้เป็น ก้าวแรกคือเป็น first step เท่านั้นเองของในการที่จะใช้ชีวิต ก็ ขอให้เขาเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะไปเผชิญกับโลกอันสวยงามใบนี้ต่อไป
ก็ยินดีกับเขา <laughs> ก็จากนี้ก็ขอให้เขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แล้วก็ มองอนาคตให้ชัดเจน ส่วนก็ตรงนี้ก็ให้เขาอยู่ช่อง7ไปนานๆนะคะ
ก็ขอให้น้องก็มีความสุขแล้วก็ enjoy กับชีวิตไปแล้วกันนะครับ